ก็มาเอาปลา ไปหลังบ้าน ให้เขาลากปลากัน นึกว่าเขาจะมาดูก่อน เขามาลากเลยเหรอ นึกว่าเขาจะมาดูก่อน เขามาลากเลยเหรอเนี่ย อะไร ไปเบิ่งเขามาเอาปลาพี่น้อง ที่แรกเขานึกว่าเขาสิมาเบิ่งไส้ปลา ที่ใดได้มันลกลากเลย อ่ะป้าแหลม
จ้ะ
ที่แรกนึกว่าจะมาดูไซส์ปลา นึกว่ามามอไซค์มาดูไซส์ปลาเฉยๆเราก็เฉย
อ่ะ อ่า แม่เอาคาราบาวมาเลี้ยงเขาเหรอ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย นึกว่าเขามาดูแล้วเขาแบบ
อ๋อเข้าใจว่ามาดูเฉย
ใช่เขามาดูแล้วเขาจะเอาหรือเปล่า ทีมลากอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ๆ
อบตไหนอะ
อืม อยู่ตรงเนี้ยนะ
เนี่ยเหรอ เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเหี้ยสีลื่นอ่ะ
เหมือนลูกสาวไอ้ครูตุ้ย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย นี่เราถ่ายลง YouTube นะ
อยู่กันตรงนี้เอง
เออ อยู่ตรงนี้เองเหรอ เออ นั่นน่ะจำแต่ลูกสาวได้ แต่จำแม่ไม่เห็นแม่ดูดิ
ยุบไปเยอะเลยอ่ะ
ใครยุบ
เห็นพี่อ่ะ
อะไรยุบ
ผอมอ่ะ เห็นพี่เนียบอกว่ากินไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
อืม กินอะไร
ขวดละพันห้า
ตีนนี้กลับหน่อยนะครับ
ใช่ปะ
คือ คืออะไรอ่ะ
อะไรยาอะไรพันห้า
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ เราไม่สบาย
อืม
เรากินไอ้
ยา กดไหลย้อน
อะไรนะ เป็นกรดไหลย้อน เป็นทั้งความดัน เออ แล้วมันมาเป็นแพ็กเกจนั่นแหละ
ยังขาดเบาหวานอีกอย่างหนึ่ง
เออเราไม่เอาเบาหวานไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวก็จะตามมาเองอะแหละ
ไม่เอาป่าเบาหวาน
ตึงแล้วมาเกี่ยวหัวนี้ไว้ไหม
มาลาปลา
ไม่ใช่ดึง